ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แนวเอาชีวิตรอดซะที่ไหน <laughs> กูหลอกอีกแล้ว โอเค อยู่ในเซิร์ฟเวอร์แนวWarZ นะครับ ชื่อเซิร์ฟ7 yes นะซึ่งผมเคย stream ไปแล้วนะครับ แต่ตอนเนี้ย ผมเขาให้ผมมาโปรโมทอีกรอบนึงอะเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ทุกคนอาจจะรู้กันแล้วนะครับ ตามมารับ นี่เลยนะครับ ไม่ใช่ ตามมารับเซต epic นะครับผม น่าจะใช่นะ เดี๋ยวยังไงก็มีของตามแน่นอนครับผม มาขอได้ที่ในเซิร์ฟเลย นะครับ และลิงก์กลุ่มผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับ เจ้าของตรงนี้นะครับมันก็คือโปรโมชั่นนะครับ นี่เลย เอาตรงนี้นะครับก็คือวาร์ปต่างๆเลย แล้วตรงนี้ก็คือ จุดแลกของต่างๆนะครับ โอเค เรามาดูกันก่อน ตรงนี้คือ map รวม11นะครับ โอ้โห โคตรโก้เลย เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ย อันนี้คือ map ฟาร์มบอสแล้วก็ safe zone โอเค โอเคครับ มา เริ่มกันเลยครับผม เกือบตายแล้วนะ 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 ชาร์จเลยครับ ชาร์จเลยครับ เราชาร์จเลยครับ ช็อตนี้ เฮ้ย ยิงไม่โดนเลยอ่ะ ขอยืนยัน gaming แว็บ แตก อ๋อเขาใส่ตัวละครนี่ว่ะ ชิลเลยครับผม ชิล ชิล easy easy เลย มาดิครับ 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 เอาเฮ้ย เฮ้ย ค้างเหรอ ทำไมยิงไม่ได้อะ ทำของตามรับทุก30นาที โอเคไหมโอเค ของตามรับได้ทุก30นาที ออกมาแล้ว มาแล้ว มาดิครับ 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 ผมลุยครับผม ผมไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น ผมลุยครับผมลุยนะผมลุยนะครับผมลุยนะครับ แตกครับผม กดแตกกดแตกแล้วรัวเดี๋ยวผมไปลงซีสโมนะ มีคนขออีปีกว่า เฮ้ย โอเคผมใส่ตัวละครละ มาดีครับมาดีครับมาดีครับคิดว่าแน่ก็มาดีครับ คิดว่าแน่ก็มาดีครับ กระโปงครับผม สเต็ปเดินเข้าหาตัวเลยครับ เฮ้ยใจเย็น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  นี่มันเซ็ตอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ได้แต่ลุมเหรอวะฮะเจอกูสวนก็ให้สะดุ้งเฮือกไปดิเป็นไง เป็นไงอาการเป็นไง โอ้ยโทษทีโทษทียิงผิดยิงผิด แตก อันนี้แม่งเหลี่ยมจังวะแม่งเดินมาเก็บของอย่างเงี้ย โอ้ กดยับครับกดยับครับ แค่นี้อย่างเดียว ช่างแม่งแล้วกันนะพอดีว่าแบบ โอเคมันบอกมาดีแล้วนะ เอามาดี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  มาดีมาดี
ว้าว
มาดี มาดีเหรอมาดี บวกกันมาเลยลูกผู้ชายเปล่า <laughs> ฮ่ามาดีเป็นไงล่ะ มีการมาดีแต่หนีนะมันก็หนีอย่างเดียวอยู่ดีเนาะ โอเคไม่เป็นไรนะเขาคงไม่อยากเสียเซตอะ เพราะว่าผมโหดเกินไปเนาะไม่มีใครกล้าสู้กับผมอะ ไอ้เหี้ยแม่งโหแม่งเอาตบกูโอเคช่างแม่งแล้วกันโอเค บ๊ายบายครับทุกคนโดนตบไอ้สัตว์ จุ๊บจุ๊บโดนตบโอ้โหแม่งเอา mythic ไปตบกูเมื่อกี้เห็นไหมไอ้เซตเนี้ยเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บกูโดนตบ
Bitch, I wanna party like Chris Farley.